นี่ครับพี่น้อง ใส่ที่เฮาเอาพังผืดออกเรียบร้อยแล้ว นะครับแกะพังผืดเอามีติดจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง แล้วก็ล้างทั้งนอกเสร็จแล้วครับก็ มาปิ้นใส่ตะเกียบนะครับ เสียบ ดันเข้าไป แล้วก็ค่อยๆลูดมาเรื่อยๆ นะพี่น้อง ก็จับลูดออก สิ ค่อยๆล้าง แล้วพี่น้อง ข้างในมันก็สิออกมาสิ มันก็สิออกมา ล้างทำความสะอาด ขันเกลือยังให้เรียบร้อย จากสามสี่น้ำ นะครับ แล้วก็เฮากับพริกกลับ เอา พริกให้หมดก่อนพี่น้องเดี๋ยวเมื่อเบิ่งอีกเทีนึง อันนี้ปิ้นทางเรียบร้อยพี่น้องปิ้นทางแล้ว ขันเกลือล้างข้างใน บ่มีขมพี่น้องเลย คันเฮ็ดจังซี่ เพราะว่าเขาล้างหลายน้ำแห้ง ปิ้นใส่กลับทางไปคือเก่าครับพี่น้อง ใส่ตะเกียบดันขึ้นคือเก่านี่ครับพี่น้อง ดันกับดันขึ้นคือเก่า ค่อยๆเฮ็ด อาหารนี่ก็สิ ค่อนข้างที่สิ ต้องใช้เวลาจักหน่อยครับพิถีพิถันจักหน่อย นี่ครับ เฮ็ดกับด่านมาคือเก่า เฮ็ดจนหมดหมดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ล้าง น้ำออกเรียบร้อยเลยพี่น้องบัดนี้ บัดนี้ผมสิมาหมัก หมักใส่ ให้สีมันสวยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ สิใส่ผงขมิ้นลงไปพี่น้อง มาปรุงรสอีกจักหน่อยพี่น้อง อ่าใส่ผงนัวนิดหน่อย ใส่ น้ำมันหอยนิดนึง พอ หมักพอมีรสชาติจักหน่อยพี่น้องเพราะว่า ใส่ที่เราสิยัดเข้าไปอะ ไข่เนี่ยเขาก็สิปรุงไปน้ำอยู่ เดี๋ยวมันสิเค็ม เพราะว่า พวกนี้เขาสิเอาไปจิ้มน้ำจิ้มอีกอยู่พี่น้องเขาก็เลยปรุงแค่ พอมีรสมีชาติซื่อ เอา นี่ก็ได้แล้วพี่น้องบัดนี้วันนี้ใส่ที่เขาหมักไว้เขาก็สิเอามา มัดครับพี่น้อง มัดด้วยเชือก เชือกขาว เชือกขาวมัดอาหารเขานี่แหละ มัดก็ มัดจังไดก็ได้ครับน้องว่าถ้ามันอยู่ โอเค แล้วก็ตัดออก อืม ครับผม เพื่อความสะดวกเขาก็สิเอาไข่ ใส่ลงไปในนี่เนาะพี่น้อง เขาก็เอานี่สูบลงไปในใส่เลยมันก็สิสะดวกขึ้นนะพี่น้องเนาะ เอาไปกรอกกันเลยครับบัดนี้ สิได้จักอันมื้อนี้ ครับพี่น้องอันนี้เขาก็ เอาใส่เนี่ยไปลวกก่อนได้อพี่น้อง เอาใส่ไปลวกก่อนแล้วก็จังเอาขึ้นมาแช่น้ำแล้วก็ มาหยัดใส่ลงไป ถ้าเขาบ่ไปลวกก่อนนี่ มันสิใหญ่พี่น้องเวลาเอาใส่ใส่ไปแล้วมันสิอ้วนจังซี่ ถ้าเขาไปลวกก่อนมันสิหด ใส่มันสิหด แล้วเวลาเขามากรอกใส่มันก็สิ ใส่ไข่นี่ในปริมาณที่น้อยลงพี่น้อง มันก็สิบ่อันใหญ่ ก็สิหลอดๆน้อยๆพอดี นะครับ บางคนมันก็บ่ลวกมันก็ ใส่เลยอันนั้นก็แล้วแต่สูตรเนาะพี่น้อง แต่มาเบิ่งว่าหน้าตามันตอนมันเสร็จแล้วมันสิออกมาเป็นแบบใด ตอนนี้เราเอาไปต้มกันพี่น้อง มันต้มใส่น้ำอุ่น พี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆจนมันสุก ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับผม หลังจากที่ต้มใส่ไป ประมาณเกือบชั่วโมงนะพี่น้อง ใส่ขวดของห้อง ก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวสิเอามา แช่เย็นแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเสียบไม้ แล้วก็ย่าง สุกแล้วก็จะไปกินกับน้ำจิ้มพี่น้อง ครับพี่น้อง ต้มเสร็จแล้วเราก็มาแช่น้ำ แช่น้ำเย็น เดี๋ยวเราก็สิไปหั่นกันครับบัดนี้ อันนี้ใส่เอาไปลวกพี่น้อง ลวกแล้วจะเอามาเอาไข่นี่ยัดลงไป ใส่มันก็สิน้อยแบบนี้ แต่คันบ่ได้ลวกนี่ เนี่ยผมเฮ็ดให้เบิ่งเป็นสองแบบครับพี่น้อง มันสิอันใหญ่จังซี่เลยนี่ ถ้าบ่ลวกนี่อืม เบิ่งขนาดใส่กันบัดนี้ มันสิปานใส่อั่วปานใส่ขอกเลยนี่ แต่อันนี้ลวกแล้วมันสิหด ใส่มันสิหดเข้า เดี๋ยวเรามาหยอดไข่มันสิได้ขนาดพอดีเลยพี่น้องผมว่าแบบนี้โอเคกว่านี่ อืม ไปบัดนี้ หั่นเสียบไม้ย่างพี่น้อง นี่ใส่ที่เรา ต้มไปแล้วเนาะ ตัดหัวตัดท้ายออก ซุมนี้ก็บ่เอาพี่น้อง มาหั่น อืม หั่นเป็น เป็นค่ำเป็นค่ำพี่น้องเพื่อเขาสิเอาไปย่าง อืม นี่ ครับผมหลังจากที่เฮา หั่นเป็นท่อนๆแล้วเฮาก็สิเอามาเสียบไม้แบบนี้ย่างครับพี่น้อง ย่างให้มันเหลืองๆน่ากินแล้วเฮาก็สิเอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เฮาตำไว้นะครับเนาะ โอ้ สวยงามมาก กับ วันหยุดถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกก็ ถือว่า โอเคระดับหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ลูกสาวมานั่งเป็นหมู่ สวัสดีค่ะที่น้องแกน สวัสดีค่ะหวยสวัสดีค่ะยังก็เป็นหนังสัน <laughs> เอา มาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจพอ ตอนที่พ่อเฮ็ดอาหารอยู่ เดี๋ยวสุกแล้วก็มาเบิ่งกันครับว่าเป็น หน้าตาเป็นแบบใดสิน่ากินบ่พี่น้อง ฝากติดตามรับชมนะครับเด้อ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ติดตามชมตอนมันสุกแล้วครับผมเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่ย่างกับน้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ด นี่แหละครับ ใส่เวลาพอสมควรครับพี่น้อง ย่างออกมาก็สิเป็น นี่แหละครับ ว่าฝูงบินต่ำกวนละ นี่แหละครับ ไข่ยัดใส่แล้วก็ ย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมกันครับบัดนี้รสชาติสิเป็นยังไง นี่ครับพี่น้อง สีสันหน้าตา ย่างเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่นะ มามาซิมกันบัดนี้ เจียว เจียวซีฟู้ดพี่น้อง ใส่เวลาพอสมควรครับ อืม อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง อืม อืม หอม เอาไปย่างแล้วมันหอมไหมน้อง อืม สุดยอดมาก ก็ลองเฮ็ดกินมึงนะพี่น้องเด้อ แซ่บครับ ขั้นตอนที่หลากหลายอย่างน้อยแต่ เฮ็ดเสร็จแล้วเนี่ย การันตีครับพี่น้อง ขอทานเลย แทบบ่อยากว่างเลย ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับ ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ ฝากติดตามผลงานนั้นนะครับเด้อ เป็นกำลังใจ การทำอาหารครั้งนี้ครั้งแรก ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งครับพี่น้อง ก็บ่ได้เลิศเลอ perfect คือยังมืออาชีพเพิ่นเนาะ เฮาเป็นมือใหม่ หัดเฮ็ดได้ส่ำนี้ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วพี่น้อง อย่าไปกลัวที่จะทำอาหาร เฮ็ดได้กินได้ตามสไตล์ของเฮาก็ถือว่าโอเคแล้ว เป็นกำลังใจให้ท่านที่เฮ็ดอาหารบ่เป็นนะครับเด้อ ฝึกไปกับจารกู้ สิมีเมนูใหม่ๆมาฝึกเฮ็ดไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ